ความเดิมตอนที่แล้ว
You were broken,
ความจริงถูกเปิดเผย
he was gone.
พัชรินกลับมาเพื่อ
I stepped in just to keep you warm.
อำลา และเพื่อให้คิริน
You cried your tears,
ได้เผชิญหน้ากับอดีตอันค้างค้าง
I held them all.
ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ
Deep inside, I knew the fall.
พิมพ์ชนก ถึงจุดแตกหัก
Now he's back and you're unsure,
แต่ในความเจ็บปวดนั้น กลับมี ความเข้าใจ
but your heart's not mine anymore.
ที่กำลังจะเริ่มต้น ห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของพิมพ์ชนกที่ไม่สม่ำเสมอ เธอยืนมองแสงไฟนวลตาจากโคมไฟหัวเตียง ราวกับกำลังหาทางออกจากความรู้สึกที่พันธนาการอยู่ในใจ คิรินเดินเข้ามาเงียบเลียบ สายตาเขาเหนื่อยล้าและเศร้าลึกกว่าที่เคยเป็น ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินเธอพูดว่า ลาก่อน แล้วคุณเคยคิดจะพูดว่า อยู่กับฉันต่อเถอะไหม พิมพ์ชนกย้อนถาม น้ำตาเริ่มเอ่อ ชายหนุ่มนิ่งงัน เขาเดินเข้าไปใกล้ ดึงเธอมากอดไว้แน่น ฉันเคยกลัวจะสูญเสียใครอีก เลยผลักทุกคนออกไป แต่ครั้งนี้ ฉันกลัวจะเสียเธอ จนยอมแม้กระทั่งเปิดแผลเดิมให้เธอเห็น คิรินเล่าเรื่องพัชรินอย่างตรงไปตรงมา อดีตที่เขาเคยหลงไหล หลงผิด และสูญเสีย จนกลายเป็นชายที่เย็นชาไร้หัวใจในวันนี้ พิมพ์ชนกฟังเงียบๆ เธอไม่ได้ร้องไห้ เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า ความรักไม่ใช่การหนี แต่คือการเผชิญ ฉันยอมรับอดีตของคุณได้ ถ้าคุณกล้ายอมรับอนาคตของเรา คิรินจ้องเธอนิ่ง ๆ แล้วเขาก็ก้มลงจูบริมฝีปากเธออย่างอ่อนโยน ไม่เร่าร้อน ไม่เรียกร้อง แต่เต็มไปด้วยคำสัญญา
You were broken, he was gone. I stepped in just to keep you warm. You cried your tears,
ในคืนนั้น
I held them all.
ไม่มี ไฟลุกโชน
Deep inside, I knew the fall.
ไม่มีเสียงร่ำไห้
Now he's back and you're unsure,
มีเพียงสองหัวใจ ที่ปลดปล่อยจากเงาอดีต
but your heart's not mine anymore.
และพร้อมจะเดินไปด้วยกัน
I see it in the way you speak his name, and I know I'm not the same.
ขอบคุณที่ร่วมสัมผัส เงาไฟแห่งความรักกับคิรินและพิมพ์ชนก ความรักครั้งนี้อาจเริ่มจากไฟ แต่จบลงด้วยแสง หากคุณอินกับเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง xStoriesTeller ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันในนิยายเรื่องต่อไป ที่จะเร่าร้อนและเข้มข้นไม่แพ้กับสัมผัสกลางเงาไฟ